โอ้ นั่งชะเมอเกออยู่รถไถ <laughs> สบายดีป้าลุง สบายดี บังคับสิไปใส่ บางแน่พี่น้องไปตลาดเมื่อวานนี่นะไปน้ำมัน แม่น้องเทนกับอันเจซ้ายไปผากอันจิโร่ให้อัน ป้าลุง FC ให้อยากได้เกิบแม่น ให้อยากได้เกิบแม่นพี่น้องเอ้ย เอาอีแม่พอดเอามันลงไปยังอ่ะนะ ไปตัดหญ้าหน้าเจ้ซ้ายพี่น้องคำว่านนี่ ตัดหญ้าหน้าเจ้ซ้ายแดก มาให้หมอกินเพราะว่าใบเขานะคะตัดเบิดแล้ว ฮะ ยังก็ลูก เจต่วนก็เอาเมื่อ3กระสอบ กระทินก็ฮุบไว้ เจ้าตัดหญ้าจะขั้นเฮ้ยเมื่อวาน หญ้าล้วนๆอันนี้พี่น้องบ่แม่นใบเขาเพราะว่า ไปตัดเอาคะนาเจทรายเนาะ นั่งลงลูกนั่งลง โอ้ยเอารถเข้าเฮือนก็สิฮ้องเอาแม่ไปนำ แม่ก็บ่แม่นผีบ้าปานนั้น คอยกินแน่สู ทุญาปะลุง ไปเก็บขึ้นให้ลูกแม่ใคร ถูหญ้าปลาลุงมึงดูลูก บังหำได้เกิบงามถูหญ้าปลาลุงเบิ่ง
ไม่
<laughs> เอายกใส่อีพ่อมึงดู เห็นหน้าได้ก็ เห็นหน้าได้ ยกเบิ่ง เขาว่าแนวใดลูกอันนั้นน่ะ
ก็สีหนาค่ะแบบนี้นะ
<laughs>
เดี๋ยวเห็นแบบนี้นะ ควาย
นิ้วนี่ลูกหลานนี่นิ้ว
แม่อุ้มเอาหน่อย
อุ้มไปใส่บัด อุ้มไปใส่ อยู่ไปใกล้อีโบได้ไม่ได้มาอีโบไปผูเลยนะ
อย่าไปใกล้มันเด้อแม่เอาหยาไปให้มันกิน
ไป ไม่เท่าตัวมึงย่านบ่ได้หยาพ่อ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 หมอ
โอ้ตัดพันน่ะบ่ทันแล้วซ้ำตัวลุ่มน่ะ
เขาลงไปกวาดเอาจิสะ
กดให้ร้อยเนี่ย นี่จะซุ่มมันน่ะเด้
พ่อหมอว่ะตัดไปยังกระดักกระดอแท้
สบายดีพี่น้อง
โอ้ยพ่อบอกพ่อกันแล้วแต่ได้ว่ะสิไปตลาดเลยเด้อว่ะ ฮุบซอยอีร้อยน่ะเด้อบอกหมอ
มันบ่ได้ฮุบซะนะ นี่คอยฮุบลุ่มนะท่านน่ะก็ล่ะ เพิ่นฮุบเพิ่นแล้วก็แล้วเตรียมสอบแล้วเพิ่นก็ขึ้นมาเอา อย่างเฉย
อย่าเห็นอันนั้นลูกอย่าเห็นอันนั้น
เอาไปตอกให้ไปตอกผู้อีโบผู้น่ารักนะ
ไปถอกผู้อีโบนะไหม
บักขี้ดื้ออันนี้
งามสิไปแอนแอนอยู่ เก็บใส่กระตานะลูกของเล่นบักหลานะไว้ไว้ อยากเล่นกันเก็บเอาไว้แต่ของอันโตสิเล่นลูกโตบ่เล่นก็เก็บใส่กระตาไว้อีมีสิขาบไป ลุงลี่มึงนี่บ่มาเฮ็ดงานบ่มื้อนี้นะ
เอาเวทพระแบกหลัก
ผู้หน้าผู้เข้ามาผู้แห้งพอมึงยังนอนกุดจุดอยู่ โอ้ยผู้ เขาเลาะ ยายรักจนได้ชามสี่ลักเลย
ไปแต่กูลงมา
เดี๋ยวน้อยเอลี่ก็ว่า
ไปเฮือนไก่เฮือนไก่จะแนมหนาลิ
ข่อยบ่น่าไปชูจะกินได้วะ <laughs> แล้วแบกลากยายได้สี่หาลากเลย
โอ้ย เนี่ยให้ไปไหน
ขี้
พอไปเห็ดเวียกลูกจะน้อยขี่รถเฮานี่เมื่อบ้านได้ดิเมื่อบ้านให้เขียวเมื่อบ่ เออเมื่อเล่นน้ำเขียวเมื่อบ่
โอ้ยไปยัง
ไปเอาตังค์มาด้วยไหม
ฮะ
ตังค์มาให้หน่อย20 บาท
ไม่
ไป
ไม่
มาสิไม่ทำไม
ไม่มี บอกอีพอ
ไปไป
ซื้อตุงตุงหมดแล้ว
ไปไปไป20 บาท
ฮะ
20 บาท
มันหมดแล้ว
เออ
หมดได้ไงวะโกหกหรือเปล่าหนู
มันหมดแล้ว
หมดได้ไงมาเมื่อวานเนี้ย
มันหมดแล้ว
โอ้ไอ้นี่ โกหกเว้ย ไป
ฮะ
เอามา
มันหมดแล้ว
เอาให้อีพอเบิ่งแหน่ซื้อหยังนะ ซื้อเกิบกับสุดว่าสิซื้อเกิบกับสุดเบิดแล้ว
แม่เอาให้ไปเรียกใคร แม่ ก็ แม่
อันไหนลูก
กดแนว
หอยปวดเหนียวก็ไปแกะเหนียวต้นคามพู
เราก็ทำเยอะ
เอออย่าไปไก่อีโบไม่ดำเด้อ แกะเหนียวให้แล้วลูก เออ ตัดหญ้าหน้าเจทรายพี่น้อง เดินมาใหญ่เคี้ยวนี่บางแล้วหญ้า ของเขาพ่อใหญ่ย่อมาเอาเมื่อวานนี่ก็แมันเป็น10 20สอบผู้บ่
แม่เป็นคนเป็น
หึ
ช่วย
เสียนดีๆนะโลกสงนะ
กินแล้ว
มันบิดละเง่งอยู่
แม่จำเลย
หึ
แม่บักดำน่ะเคยเห็น เตียงน่ะเห็นแต่บ้านอันนี้แหละเอ้ยผูกงัวลักเดียว
เจ้ากับบอกให้แมวดำผูกลักเดียวคือกันเตียนอยากกินนมมันจังบ่อยากไปปล่อย ฮะ
อีปวดแล้วว่า
ฮะ
ที่เจ้าผูกงัวลักเดียวได้
อีแม่ให้อีมีลูกมันให้น้อง อีแม่กับพันใบไผ่ได้นี่เนาะ
ต้องถามเด้อ มันเกิด
ไปช้อนไอ้ไก่
ฮะ
ตังค์ให้หน่อย
มีมันเยอะ
โอ้โหละเองอ่ะ
อาขา ห้ามผา อย่าให้เราใส่กิน แม่ พาบ้านอยู่ไหน
ไม่รู้ แนมมาบังดูสิถ่ายรูปให้นี่ หนึ่งสอง แนมมาดีๆ หนึ่งสองช่ำ มาแม่เซียนส่งให้นะ
มาพาจุ่มเฮา
อีแม่บ่รู้ลูกอีแม่บ่รู้ พอกันคลิปหน้าพี่น้องสบายดี